แทค ภรัณยูฟาดกลับบังแจ็คลั่นเก่งเหลือเกิน บุ๋มปนัดดาเห็นแล้วยังเดือดยังเป็นอีกประเด็นที่ชาวเน็ตให้ความสนใจกับกรณีการเสียชีวิตของแตงโมนิดา ดาราสาวที่พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทก่อนจมน้ำเสียชีวิต ซึ่งหลายคนต้องการทราบว่าวันเกิดเหตุนั้นมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น และแตงโมตกเรือได้อย่างไร ก่อนหน้านี้บังแจ็คหรือนายราชาไฮเดอร์ได้แชร์ข้อความแชทอ้างว่าคุยกับกระติกผู้จัดการส่วนตัวของแตงโม ดาราสาวที่พลัดตกแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเนื้อหาข้อความระบุว่าหนูพลาดเองที่รับงานแบบนั้น จนกลายเป็นประเด็นร้อนที่สังคมจับตามอง เพราะคาดว่าอาจเกี่ยวโยงกับคดีของแตงโมพลัดตกเรือ อีกทั้งบังแจ็คมีประเด็นใหม่มาเปิดเผยอีกครั้ง ซึ่งคราวนี้เป็นการโพสต์คลิปเสียง ซึ่งมีการพูดว่าจะขึ้นไปฟ้องตำรวจเลย ไอ้นี่ก็วนอยู่นั่นแหละ วนจนผู้ใหญ่คนนั้นเร่งมาว่าจะเอายังไง เขารอนานแล้วนะ อีกทั้งบังแจ็คยังระบุด้วยว่าผมยินดีจะเป็นพยานในคดีนี้ครับ ทว่าเรื่องนี้กลับไม่ใช่การแฉเพียงแค่คลิปเสียง เนื่องจากบังแจ็คยังได้มีการโพสต์แชทที่คุยกับแทค ภรัณยู โดยเป็นแชทที่แท็กถามว่าไงบ้างตกลงใคร แล้วก็บอกว่าทางบังให้ส่งคลิปมา แต่บังกดโทรไป แท็กก็บอกว่าไม่ว่างทำงานอยู่ เลยตอบกลับเดือดๆ ล่าสุด แทค ภรัณยูได้โพสต์ ไอ จี สตอรี่ ที่คุณแม่ลูกหนึ่งบุ๋มปนัดดาทักเข้ามาถามแท็กว่าหิวแสงมันอยู่ต่างประเทศมันจะรู้เรื่องได้ยังไง ไลน์ก็ทำมาปลอม พร้อมข้อความซัดกลับว่าเก่งเหลือเกิน ไอ้นี่มันต้องโดนสักที นอกจากนี้เก่งลายพรางยูทูบเบอร์คนดังได้ให้ข้อมูลว่าตนรู้จักและเคยมีประเด็นกับบังแจ็ค พร้อมกับระบุอีกว่าบังแจ็คเขาบอกว่ามีหลักฐานสำคัญ เป็นคลิปเหตุการณ์ มันเป็นไปได้หรือไม่ที่เขาจะรู้จักกับตำรวจ หรือมีตัวช่วยที่ได้หลักฐานสำคัญ มันไม่เป็นความจริง แต่มันก็อาจจะมีมุมที่เขารู้จักกับผู้ใหญ่ เขาก็เป็นคนมีเงิน เป็นคนมีฐานะถามว่าเขาจะพูดอะไรมีหลักฐานอะไร มันก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับคดีอยู่แล้ว เก่งลายพรางอธิบาย ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ